ของฝากเฮียเสียง ปีใหม่
แบบเปลี่ยนปุ๊บแล้วแรงม้าเพิ่มขึ้นมันใช่ไหม
ขอแบบ ขาว
ขาวๆมันเป็นของต้องมีหรือว่าของสิ้นเปลือง โอ้โหมันใช่อ่ะนะพี่เนาะ
โอ้ fuck โอ้ fuck Happy New Year นะครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับก็เจอผมอีกแล้วนะฮะ Layza Racing เนี่ยอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ Layza Racing เนี่ยซึ่งวันนี้ผมก็ ไม่รู้จะหอบอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ ก็วันนี้ก็ว่าจะไปแต่งรถ อีกแล้วนะฮะสำนักงานกรช ก็ไม่มีอะไรเนาะ หลังจากวันนั้นก็ ไปรับสติกเกอร์มาใส่ number ตัวเองแล้วนะฮะนี่เป็นไง เก้าสิบเก้านะฮะเป็นเบอร์ที่ผมชอบ แล้วก็ติดสติกเกอร์เป็น Layza Racing ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมี ตรงนี้จะเป็นสปอนเซอร์นะครับผมก็มีทั้ง Yamaha Nexter Pajero Pirelli Nitec นะครับผม นี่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 มีนี้ด้วยนะนี่ไม่ใช่กระปี้นะฮะไม่ใช่กระปี้นะฮะ โอเค นี่คืออะไร ของฝากปีใหม่เอาไปฝากพวกกรชนะ จะเป็นกิลีด กิลีด กิลีดขวนะฮะก็พอดีกลับบ้านไปที่บ้านเขา แม่ผม เลี้ยงจิ้งหรีด ก็เลี้ยงกินกินกันเล่นๆนี่แหละแต่มันเยอะ ก็เลยกลายเป็นได้ขาย พอได้ขายก็ก็เลยจับมาฝาก พวกกรชไม่รู้ว่าพวกกรชมันจะกินเป็นไหมนะฮะ เดี๋ยวไปหาพวกกรชกัน พวกกรช โอ้จิ้งหรีดบินจิ้งหรีดบิน เอ้ย บ้านผมเอิญกิลีดเนาะกิลีด กิลีดคือจิ้งหรีดนะฮะกิลีด จิ้งหรีดกิลีด ไม่รู้ว่าจะกินเป็นหรือเปล่าเนาะพวกกรช พวกนี้มันตีเป็นตะลี ตีเป็นตะลี ไม่รู้จะกินจิ้งหรีดเป็นหรือเปล่า รถซิ่งรถซิ่ง นี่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 โอ้โหอยู่ครบครบ อยู่ครบอยู่ อยู่ครบอยู่ โอ้ไม่ค่อยกล้าขึ้นมันสูงว่ะมันสูงอ่ะ ประคองหลังหน่อยกลัว ฮะ จอดเลยใช่ไหม ประประคองหลังนะ เออ สุดยอด ของฝากเฮียเสียง ปีใหม่ กลับบ้านเอามาฝาก
แม่ง
พร้อมกินเลย
ต้องไปทอดก่อนใช่ไหม
ทอดแล้วก็กินได้เลย เออแม่ที่บ้านเลี้ยง เออจิ้งหรีด
โอเค อ่า ว้าว นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองแห้ง เราถามช่างว่ามันมันทำไมต้องใส่เป็นกรองแบบนี้ กรองเดิมมันเป็นอะไร นี่เฮียเสียงลงมือเองเลยนะครับ ตอนแรก แกะกรองออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเสียง ทำไมมันต้องเป็นกรอง BMC กรองแต่ง กรองเดิมมันไม่ดีเหรอ
กองเดิมก็ดีครับ
เออ แล้วทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนปุ๊บแล้วแรงม้าเพิ่มขึ้นมันใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ทำไมแรงม้าถึงเพิ่มขึ้นถ้าเราใส่กรองนี้ละ
ก็เหมือนเราใส่ท่อ โล่งขึ้นใช่ไหม
มันจะโล่งขึ้น
อ่าท่อโล่งขึ้น
อ่าฮะ
ทุกอย่างกรองอากาศเราโล่งทางเดินทางเดินอากาศเราดีหมดแต่เวลาหายใจเข้าเหมือนมี เศษฝุ่นมันตันอยู่อ่ะ
อ่า
มันก็หายใจเข้าไม่สะดวกแต่ออกแต่ยังออกโล่งอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันก็ยังสะดุดสะดุดอยู่
มันยังไม่ balance กันว่างั้น
ใช่ครับ
อ๋อ แล้ว แล้วยังไงล่ะ แล้วของเดิมมันไม่ดีเหรอ มัน มันตันเหรอ มันไม่โล่งเหมือนของแต่งเหรอ
ของเดิมมันก็ดีครับแต่ของเดิมมัน
อืม
มันไม่ อ่าไงล่ะมันมัน
มันอะไร
มันกองเยอะเกินไปอะ
มันกองเยอะเกิน
ใช่ครับมันกองเยอะเกินใช่ครับ
อ๋อมันละเอียดว่างั้น มันอากาศมันค่อนข้างที่จะเข้าไปได้ยาก ออกมาได้ยาก
อ่าใช่
แต่อันนี้ค่อนข้างที่จะสะดวก
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้คือถ้าเปลี่ยนอันเดียวเลยต้องเปลี่ยนอีกไหม ถึงกี่หมื่น
ก็ปกติเปลี่ยนอันเดียวเลยมันก็สามารถล้างได้
อืม
เอามาทำความสะอาด
อ๋อคือล้างออกมาทำความสะอาดได้
ได้ครับ
แต่ของเดิมที่
สองสามครั้ง
ที่ใส่ติดรถมา
ก็
ล้างได้ไหม
ล้างไม่ได้
ล้างไม่ได้เลย
ทำเป็นกองกระดาษ
ก็คือมันจะเป็นกระดาษเลย ถ้าโดนน้ำก็คือเปื่อยยุ่ยเลย
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ใส่เนี้ยปุ๊บแล้วเราสามารถประหยัดไปได้หลายหลายครั้งเวลาเรา service
ใช่ครับ
อย่าง service ครั้งหนึ่งก็อันนึงใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ง่ายๆคือสมรรถนะของมันเนาะ
ใช่ครับ
ใส่แล้วรถวิ่งได้โล่งนี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วช่างหายไปหมดทำไมถึงต้องให้ เถ้าแก่ทำเองเนี่ย
ลูกน้อง ลูกน้องงานเยอะครับช่วงนี้
น้องงานเยอะ โอ้โห รับเพิ่มไหมรับเพิ่มไหม
รับเพิ่มครับรับเพิ่ม
ผู้หญิงเอาผู้หญิงผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
เออ <laughs> อยู่แล้วอยู่แล้วชอบอยู่แล้วเรียกผู้หญิงนี่
ถ้าผู้หญิงก็ ถ้าผู้หญิงก็ขอแบบขาวๆนักศึกษาจบใหม่อะไรเงี้ยปีหนึ่งปีสอง
ขาวขาว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบใหม่มันไม่ใช่จบใหม่นะปีหนึ่งปีสองเพิ่งเรียนนะ
จบใหม่ก็ได้ปีหนึ่งปีสองก็ได้ฮะ
จบใหม่ต้องปีสี่นะ ต้องปีสี่นะ
ปีสี่ก็ได้
ปีหนึ่งปีสองคือเขากำลังเรียนอยู่
ก็เอามาฝึกงาน
อ๋อฝึกงานปีสามเพราะงั้น
ใช่
การบัญชงบัญชีอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ได้หมดครับ
โอ้
การลงโรงแรมนิเทศอะไรเอาหมดครับ
ย โอเคน้องๆก็
เอามาฝึกงานกัน
นะเรียนอาจารย์เลยนะน้องๆว่ามาฝึกที่ร้าน เอ็ม เอ็น Bike นะน้อง
ใช่ครับ
ฝึกที่นี่นอกจากจะได้ ใบประกาศนียบัตรรับรองอ่าการฝึกงานแล้วยังได้ผัวกลับบ้าน
ใช่
<laughs>
ได้แน่นอนครับ
เอานี่
ได้ประสบการณ์ชีวิต
ขายเสร็จยังเนี่ย
อย่างนี้น็อตมันเยอะ
เยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณสิบตัว เนี่ยเสียงอันนี้อันนี้อะไรนี่ปลั๊กทำไมมันเยอะจัง
ปลั๊กหัวฉีดบนครับ
อ๋อหัวฉีด
หัวฉีดมันจะมีสอง
เอ๊ะมันมีหัวฉีดนี่มันมีหัวฉีดแต่งไหม
มีครับมี
มันมันมันจะ
แต่เขาไม่นิยมมาใส่
มันจะเดิมมันจะดีกว่าเดิมไหมหรือยังไง
มันจะฉีดน้ำมันได้เยอะกว่าเดิมครับเหมือนเรา
อ๋อ
เล่นรถเล็กเรา
ส่วนมากตัวนั้นจะเป็นแบบพวกแดกงี้
ไล่คาบูใช่ครับ
รถเดิมๆพวกนี้ไม่ไม่นิยมแต่งเนาะ
ไม่นิยมครับ
อ๋อรถพวกนี้นะพวกเพลายาวๆโซ่ยาวๆพวกนี้ นี่
นี่เป็น
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
อันนี้ปากแต่
ปากแต่
ใช่เวลามันจะมีสองจังหวะ
สองจังหวะแบบไหน
เวลารอบต้นรอบปลาย
มันจะยังไงอะเอาเล่าดิ
ก็เวลารอบต้นตัวนี้มันก็เนี่ยมันจะลงตาม
อ่า
รอบมันขึ้นลงตามรอบ
อ๋อ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อดึงอากาศเหรอ
ใช่ครับ
อืม สวยกิ๊บ ไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวมาโอ้นี่เองนี่เอง
นี่วิ่งกี่โล
อันนี้ประมาณ สองพัน โลนะครับ สองพัน โล เฮ้ยมันมีเข้าไปได้ไงวะดอกหญ้าดอกอะไรเข้าไปได้ไงวะ
ก็มาตามแรงแอร์
อ๋อ มันจะเข้าตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ครับเข้า
นี่พวกงูอะไรก็เข้าไปได้เด็
เข้าได้ครับ
อุ้ย
เคยมีหนูมีอะไรนะเข้ามาบ่อย
นึ อ๋อคือแบบพวกสายจอดนี้ระวังเลย
ใช่ครับ
มีหนูมีทั้งงูมีทั้งอะไรเนาะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดดุน เออขั้นตอนเปลี่ยนก็ไม่ยากแค่ยากตอนรื้อถังเนาะ
ใช่
รื้อถังรื้ออะไรต่างๆอยากจะทำเองนะแต่กลัวสตาร์ทไม่ติด <laughs> อยากทำเองมากแค่นี้ทำได้อยู่มั้ง แต่ เครื่องมือต้องครบนะครับเครื่องมือต้องครบ ไม่อยากจะแบบว่าโทรมาหาช่างบอกเฮ้ยมานี่หน่อยประกอบไม่ติด <laughs> เข้าเข้าร้านดีที่สุด ยอดสุดยอด
ถ้าพวกสายจอดนานๆเนี่ยหนูชอบเข้ามาทำรังตรงนี้
อืมส่วนมากเป็นหนูอะไรครับ
ฮะ
ส่วนมากเป็นหนูอะไร
หนูหนูบ้านหนูบ้าน
หนูบ้าน
<laughs> หนูอะ
BMC อิตาลี
เขารับประกันตลอดอายุการใช้งานด้วยเนี่ย
แบบไหนเหรอ
ถ้าแบบขาดผุพังเนี่ย
อ๋อ
รับประกันสิบปีนะ ถ้าเป็น BMC นะ
สิบปีเลยเหรอ สิบปีเลยเหรอ เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น เนี่ยครับมันก็
โอ้แค่นี้แรงม้าก็เพิ่มขึ้นละ
ก็ดูระยะห่างความถี่
อืม
แล้วก็วัสดุ
เนาะตรงนี้ก็คือเป็นผ้าจ๋าเลยเป็นเหมือนกล่องกระดาษลัง
ใช่
พวกนี้ก็คือแบบถ้าอุดตันไปอย่างเงี้ยมันดูแลไม่ได้นะ
คือพังเนี่ยแป๊บเดียวก็ตันแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยว ใช่อันนี้วิ่งประมาณเกือบสามพันโลเองนะ
ถ้าวิ่งตากฝนนี่ยิ่งกว่านี้อีก
อ๋อถ้าถ้าตากฝนนี่เข้ามาเลยเป็นเป็นโคลนเลยเนาะ
จะเป็นขี้ตมเลยใช่ ใช่
อ๋อแต่อันนี้มันเป็นผ้าเป็นตะแกรงเหล็ก
ใช่ครับ
คือทำความสะอาดเสร็จเป่าลมเสร็จก็เรียบร้อย
ใช่ครับมันจะมีน้ำยาล้าง
อืม มีน้ำยาด้วย
ใช่เขามีน้ำยาล้างมีอะไร
สุดยอดได้ดีว่ะ
ของเท่
คิดว่ามาเพิ่มมากี่ตัวเนี่ย
เปลี่ยนกองรถรอบต้นก็มาแล้วครับ
อ่า มาแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็คือที่นี่ก็คือแบบเฮียเสียงมี dyno นะห้อง dyno อยู่นู่นนะครับ dyno ก็คือเวลาเราจูนเราอะไรส่วนมากเราจะทำรถให้มันสมบูรณ์ที่สุด
ลองรถกัน ใช่ครับ
อย่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เปลี่ยนท่ออยากรู้ว่ารถแรงขึ้นไหมอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ต้องเปลี่ยนท่อที่แบบพร้อมที่จะจูนอ่ะเนาะคือเตรียมรถให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโซ่ก็มีผลเนาะ
ว่ามา ใช่
โซ่อ่าน้ำมันเครื่องกรองอากาศทุกๆอย่าง พร้อมแล้วถึงวิ่ง dyno นะครับเพื่อที่จะหาแรงม้าที่สมบูรณ์ที่สุด
แต่บางทีลูกค้าก็มาลองแบบเอ้ยผมเปลี่ยนท่อยี่ห้อนี้มา
อ่า
อยากรู้ท่อว่าท่อยี่ห้อเนี้ย
อืม
มาขึ้นเท่าไหร่ก็มี รับหมดครับ
อ๋อ ได้ได้ได้หมด
บางคนทำเครื่องมา
อ่า
อยากรู้ว่ารถตัวเองวิ่งแรงไหมก็ดีกว่าไปขี่บนท้องถนน
อ่า
ดีกว่าไปหมอบแรงว่าเอ้ยรถกูไหลแรงเงี้ย
อ่าฮะ
มันขึ้นไดโน
ที่นี่ปลอดภัยกว่านะ
เห็นกว่าครับไม่ต้องไป
อืม
เสี่ยงดวง
เปลืองยางกว่าด้วย
เสี่ยงดวงกับหมากับ คนขี่
ไอ้กรองอากาศนี่มันมันมีหลายแบรนด์ไหม
มีหลายแบรนด์ มีหลายยี่ห้อครับ
ก็คือแบบอันนี้นี่ไม่รู้เลยไงว่ามันมันมียี่ห้ออะไรมั่งแต่เคยแบบรู้จักก็คือแบบ BMC มาแล้วตลอดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ มี BMC
สมัยขี่แซด สิบ อืม
เค แอนด์ เอ็น
อ่าฮะ
Hurricane
อ๋อ
ครับมีสามสี่ยี่ห้อก็แต่ที่ดังๆก็ที่ดีๆก็ผมว่า BMC กับเค
อือฮึ
แอนด์ เอ็น
ที่ที่ดังฮิตเนาะ
ใช่แต่ตอนนี้ BMC ผมว่าวัสดุเขาทำดีกว่าแล้วมี เขามีการันตีรับผิดชอบรับประกันเยอะกว่า
อ๋อเขามีการเคลมดีอะเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนมากผมว่าสินค้ามันก็ไม่ต่างกันหรอก แต่มันจะต่างกันที่การ service หลังการขายนี่แหละที่จะทำให้ลูกค้าเลือกใช้แบรนด์แบรนด์นั้นนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพวกยางพวกเอ่อกรองพวกอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามี ประกันประกันหลังการขายที่ดี
ใช่ครับก็เหมือนรถ
ลูกค้าติดแน่นอน
ก็เหมือนรถอ่ะ
อ่าฮะ
ทำไมเลือกยามาฮ่า
<laughs>
ทำไมเลือกยามาฮ่าเพราะอะไร
ยามาฮ่าทำไมถึงเลือกยามาฮ่า
ใช่
ก็
เพราะดูแลเขาดูแลหลังการขายดี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เขาพาไปเที่ยวพาอะไร
อือฮึ
กิจกรรมเขาดี
ใช่
เราก็อยาก ซื้อรถเราเราก็อยากร่วมสนุกอยากเอ่อดูแลหลังการขายดี
ใช่ ครับก็คือการซื้อรถนี่ไม่ใช่แค่ว่าซื้อมาแล้วขี่หล่อๆอย่างเดียวนะครับผม
ใช่
เราต้องดูด้วยว่า มีกิจกรรมอะไรเยอะไหมอย่างสมมติซื้อมาแล้วไม่มีกิจกรรมเราก็จอดอยู่บ้านก็ไม่มีไม่ happy ใช่ไหม
มีกิจกรรมแล้วก็
เออแล้วก็สุดท้ายก็ขายทิ้ง
service ก็ไม่ดี
อ่า
แต่ยามาฮ่าเขาดูแล service ดีทุกอย่างดีหมด
คือ ต้องอันนี้คือต้องต้องสอบถามทางทางร้านทางช่างเงี้ยครับเขาจะรู้เพราะว่า
เป็นผม
ติดต่อศูนย์
เป็นผมขี่ยี่ห้อหนึ่งผมผมขี่ยี่ห้อหนึ่งอยู่ผมยังอยากย้ายมาอยู่
หลายๆศูนย์หลายๆค่าย อ่า
<laughs> ขี่ที่นี่เลย
เอาปีปีนี้ไม่ใช่เหรอได้ยินข่าวปีนี้นะ
ใช่ครับทีนี้ย้ายมา
ปีนี้ปีนี้เฮียเสียงก็จะย้ายมาขี่ยามาฮ่าเหมือนกัน
ก็เพื่อนเพื่อน
ขี่มาหลายแบรนด์
ก็เพื่อนเพื่อนๆเข้าไปหมดด้วยแล้วก็ยามาฮ่าเขาดูแลดีด้วยครับ
ใช่ไหม นี่อวยอวยจังเลย
ธรรมดา
<laughs> อวยมากเลยนะ
อย่าลืมลดราคาให้ผมด้วยนะครับ
เออ <laughs> อวยอวยเหมือนกันนะนี่เฮียเสียงนี่อวยเก่งเหมือนกันนะนี่
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
นะ ใช่นะฮะกิจกรรมก็คือแบบโอ้มีทุกเดือนนะพูดง่ายๆเลยมีทุกเดือนเลยครับกิจกรรม
เดือนทั้ง track day
เออ ทุกวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนอย่างมากคือแค่ขี่ทริปทุกวันนี้มี
ทริป
track day ลงสนามเลย
ใช่ครับ
คือแบบเหมือน
เราอยากขี่เราขี่สปอร์ตเราก็อยากรู้ว่า
เออ มันเหมือนฝึกฝึกให้ลูกค้าเป็นนักแข่งเลยอะ
ไม่ไม่ได้ฝึกให้ลูกค้าเป็นฝึกให้
เออมัน ฝึกมีทักษะมากขึ้น
ทักษะฝึกทักษะให้ลูกค้า
นั่นแหละใช่
ไปขี่ในถนนจริง
ใช่
อ่ารู้วิธีเอาตัวรอด
ใช่
แล้วก็ดูแล
ดีดีดี
service เขาก็ดีใช่ไหมล่ะ
ใช่ มันก็ยังมัน
service เขาถูกแพง
นอกจากจะจะช่วยให้เรามีทักษะแล้วยังยังลดอุบัติเหตุนะในท้องถนนได้เยอะขึ้นนะครับผมผมคิดว่ามันมันแน่นอนแหละทักษะเราดีเราก็จะขับดีเราก็จะอ่ารู้จักการควบคุมรถได้ดีเกิดอุบัติเหตุก็น้อย นะฮะก็ฝากฝากพี่ๆน้องๆ ที่ซื้อรถบิ๊กไบค์ก็อย่าคิดว่าการเรียนทักษะเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บนะฮะมันเป็นเรื่องสำคัญ
รถรถรถทุกค่าย
มาเถอะมาเถอะช่างมาเถอะ
รถทุกค่ายมันก็ดีหมดแหละครับแต่ดี
เออ
ดีไม่ดีคือหลังการขาย
อือฮึ ใช่หลังการขายเราวัดกันหลังการขาย
ใช่ครับรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเขาออกแบบมาดีหมด
ถึงจะรู้นะฮะ ใช่
ก็ถ้าใครดูแลลูกค้าดีหลังการขายดีเราก็ติดถูกไหม
อืม อ๋ออย่าง เอ็ม เอ็น Bike อย่างนี้นะครับก็คือ service ฟรีตลอดเลยนะครับพี่เรียนนี่คือแบบ คือบางที่อะไรอะไรบางชิ้นก็ไม่คิดเงินให้ ดูแลดีมากเลย
ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์
เออ <laughs> อันนี้มั่วไหมนี่หรือว่าเคยเคยทำ
ฮะ
เคยทำอยู่ใช่ไหมนี่
ฮะ
เมียนบ่เนาะสตาร์ทติดบ่เนาะคุณลีมาเถอะคุณลี ผมกลัวรถผมสตาร์ทไม่ติดนะนี่ เออให้เท่าแก่ทำได้ไงเนี่ย
อืมนี่แกทำไงเอามา
เออ
ก่อนเราจะมาเป็นอย่างนี้ได้เราก็ต้องทำเป็นทุกอย่างก่อน
อ๋อเราคือก่อนที่จะเป็นเท่าแก่เราก็เป็นขี้ข้ามาก่อนใช่ไหม พูดง่ายๆคือก่อนที่จะเป็นผู้จัดการเราก็เป็นเด็กเดินเอกสารก่อน
ใช่
อ๋อนี่แหละครับเคล็ดลับของการเป็นเท่าแก่ต้องรู้ทุกอย่าง
อ้าวจับด้วย
<laughs> ไม่ต้องใส่อะไรอีกอะ
เสร็จปั๊บหัวชี้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค อะไรดูดูดูเท่าแก่ทำ
คนละงาน
คนละงานใช่ <laughs> โอเคโอเค โอ้ย ยากนะฮะน้องๆที่จะเห็นเท่าแก่มาทำอย่างนี้ นี่แหละฮะน้องๆสุดยอด
ขอแค่รักในสิ่งที่ทำครับ
นี่ มีทิ้งคำคำคมด้วย สุดยอดสุดยอด เฮียเสียงการันตี การันตีว่าติด เฮ้ยติดติดติด ติดติดติด
นี่ในรอบปีนะเนี่ยครั้งแรกของปีนะเนี่ย
คือ
ที่ทำนะ
เฮ้ยจริงดิ ของปีเลยใช่ไหม
ของปีของปีใช่ครับ
ปีนี้เลยใช่ไหม นะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการขั้นตอนการใส่กรองนะครับก็เป็นกรองแต่ง BMC นะฮะแบรนด์นี้ผมก็ใช้ตั้งแต่ แซด เอ็กซ์ สิบ ละ
มาตรฐานโรงงานนรก
คือกะ ทางโรงงานเดี๋ยวคุณลีเดี๋ยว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  เดี๋ยวถามถามเฮียเสียงก่อนเฮียเสียง ที่เรากำลังเปลี่ยนนี่คือ คือปั๊มอ่ะคือทำไมเราต้องเปลี่ยนด้วย มันมีประโยชน์อะไรไหม
รวย
ก็ มีประโยชน์อะไรไหมมี
ปั๊ม ใช่
มีอยู่แล้วครับ ก็ดีขึ้นก็เหมือนปั๊มบนอะเปลี่ยนเหมือนกันเศษ
ดี เหมือนปั๊มบน อ๋อ
หล่อขึ้น
หล่อขึ้น
ใช่
หลักๆคือหล่อแหละใช่ไหมครับคุณลี
ใช่หลักๆ
อ๋อคือของ
แต่หลักๆก็
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมให้เลือกช้อยเนี่ย ว่าไอ้ปั๊มตัวเนี้ย มันเป็นของต้องมีหรือว่าของสิ้นเปลือง
ของต้องมีครับผม
ของต้องมีใช่ไหมคุณลีคิดว่าไง
ถ้าไม่มีก็ไม่หล่อหรือว่าไม่ครบอะใส่มาสุดหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อมันต้องมีใช่ไหมของต้องมีถือว่าของต้องมีไม่ใช่ของสิ้นเปลืองนะครับ
ผมไม่ใส่หรอกผมเนี่ย
ทำไมครับผม
ใส่ปั๊มไฟฟ้า
ทำไมล่ะ
กดปุ่มแล้วเบรกเอา
กดปุ่มแล้วเบรกเอา แล้วเราจะกดยังไงวะ เฮ้ยอยากอยากจะรู้ว่ามันจะไหลไปยังไงต่อไง <laughs> เฮียเสียงอย่าน็อตเกินนะ อย่าน็อตเกินนะ <laughs> ต้องครบนะเฮียเสียงไม่ใช่ประกอบเสร็จแล้วเฮ้ยน็อตตัวนี้มาจากไหนวะ ไม่เอานะ
ช่วงนี้กำลังใกล้ตกงานศูนย์ไหนรับสมัครผมทำได้ทุกหน้าที่นะครับ
เออ เดี๋ยวนี้ลูกเมียเยอะก็ต้องหาอย่างนี้แหละ
ใช่
<laughs>
ปีนี้งานหนึ่งปีหน้าอีกงานหนึ่ง
หมายถึงงานอะไรฮะ
<laughs>
<laughs> คนหาอะไรมีเมียทุกปี เฮ้ยกะลี
บอยยุ่งอยู่
เท่าแก่นี้สุดยอดเนาะ
อยู่ซื่อๆแล้ว
อยู่ซื่อๆใช่ไหม
อืมบอบอบอ
ไม่อันนี้คือเราเตือนเท่าแก่เราไหมเราแบบ เผาเรื่องนี้ลงหน่อยถ้าแก่อะไรมีมีเคยบอกไหม
อืมไม่ไม่ไม่ยุ่ง
<laughs> ไม่ยุ่งเราก็เป็นเหมือนกันใช่ไหม
อืม
เอ้ย
มาตายอย่างเราเลยนี้นี่
เอาอะไรมาใส่ให้เนาะเนาะ
เอ้ ยเนาะ
จักเอาอะไรมาใส่ให้ไปเฮ ไม่ถามสุขภาพเงินในกระเป๋ากูสักคำ
เด็กได้คิงแหละ
อะไรสวยๆจัดให้อย่างเดียวพอเราเอาพักเอาคาร์บอนปิดเข้าไปก็มองไม่เห็นหาอะไรเลย
ฮะ เอานี่นะ
<laughs>
เออได้อยู่ตอนนี้เออว่ะก็มองไม่เห็นอะไรเลย
บ้าเลย เออ
อยู่ในวงการ
เข้าขั้นตอนการไล่เบรกแล้ว
เบียร์เบียร์อยาก
โอเค หลังจากใส่กรองที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นปั๊มเบรกเนาะ Brembo นะครับเขาเรียกว่ากระทุ้งใช่ไหมช่าง
เต่าทอง
เต่าทอง เต่าทองบ้า <laughs> กระทุ้งนะกระทุ้ง
กล่องไม่ขีด
แต่กล่องไม่ขีดแหละเนาะแต่ตรงนี้มันบัง เกียร์กิเลสมันบังนะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องมีการสร้างสร้างงานขึ้นมาใหม่ สร้างคาร์บอนตัวนี้มาเพื่อไม่ให้บัง
ให้มันเล็กกว่านี้
จะถอดออกก็กลัวเท้าเราไปโดนทำให้สีลอกนะฮะเสียของ ก็เป็นโปรเจกต์ต่อไป โอ้ สุดยอดเลยเลยวะนะครับ พูดถึงเรื่องกรองแห้งนะครับ ก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเรื่องกรองแห้ง BMC ได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับผมใน Facebook นะครับ ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวพี่เลทิ้งไว้ให้นะครับ ส่วนเรื่องกรอง ผมก็ยังไม่ได้ขับหรอกครับ เดี๋ยวน่าจะได้ทดสอบกันในคลิปต่อไปนะครับว่าหลังจากใส่แล้ว รอบต้นมันเปิดมาไวกว่าเดิมไหมนะฮะช่างอาร์มกรชไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวติดใหม่กันสติกเกอร์ใหม่มา ยังไม่ได้ติดเลย ช่างอาร์มติดไหนดี
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่ซิ่งกับเป้
เป็นติ๊กกะปิ
เออใช่ใช่ติดตรงนี้ติดตรงนี้ช่างอาร์มติดตรงนี้ เออว่าได้ว่ะ
เต็มแล้ว
อะไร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 ไอ้ซิงกับปี้อย่างงี้เหรอพี่โอ้โหมันใช่อ่ะนะพี่เนาะเออใช่อ่ะ อืมตรงนี้ก็ได้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าพี่เลจะมาแนะนำเสนอเรื่องอของแต่งชิ้นไหนบ้างนะครับผมประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็อยากจะทำคลิปเรื่องอะไรแต่งนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ก็คือแบบบางทีน้องๆยังไม่รู้จักอะไรบางชิ้นว่ามันมีคุณสมบัติอะไรยังไงนะฮะก็เลยอยากจะทำคลิปให้ดู มันก็ดูน่าเบื่อนิดนึงแหละนะครับ แต่ตอนนี้สติกเกอร์หลุดออกหมดแล้ว <laughs> นะครับ ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้พี่เลด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วย ติ๊ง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 ช่างอาม
ครับ
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปหน่อย
ปิดไร
ปิดคลิปไงกาวปิดกาวปิด
กาวปิดนะ
เออฝากฝากฝากอะไรไหม
ฝากอะไรอะ
ฝากอะไรถึงลูกเมียไหม
ฝาก สาวๆ
ฝากถึงลูกเมียไหมว่าเออมา
ติดตามติดตามเฟซอาร์มแชร์หน่อยครับ
นี่ <laughs> จัดไปจัดไปเดี๋ยวทิ้งทิ้งทิ้งเฟซไว้ข้างล่างนะอาร์มแชร์